สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่สามนะคะ อี พี นี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินตลาดปากน้ำกันนะคะแต่ก่อนจะเราไปศึกษาประวัติความเป็นมาของตลาดปากน้ำกันก่อนนะคะเลย ในอดีตของปากน้ำนะคะเคยเป็นสถานีรถไฟปากน้ำนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเหลือแค่เพียงตลาดค่ะแล้วก็เป็นมีอนุสาวรีย์ของปากน้ำนะคะตั้งอยู่ ตลาดปากน้ำนะคะก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่และของกินค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะทั้งของสดของกินเล่นของ มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านดังร้านประจำร้านเด็กของปากน้ำนะคะนั่นก็คือโกโก้อาม่าค่ะ เปิดเวลาหนึ่งทุ่มนะคะและระหว่าง หนึ่งทุ่มนั้นจะมีคนมาต่อแถวกันยาวมากเลยค่ะทุกคนเราต้องไปต่อแถวกันให้ได้วันนี้นะคะไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปตลาดปากน้ำนะคะทุกคนแต่ก่อนจะเดินทางนะคะเราต้องอย่าลืมศึกษาเส้นทางการเดินทางและวางแผนการเดินทางให้ดีนะคะทุกคนไม่งั้นเราอาจจะหลงได้หรือเสียเวลาในการเดินทางนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังเดินทางไปปากน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกันเลยนะคะ
Name if you're down, if you're down.
I can't describe the feeling you gave when you blew me away, and I carry that every day. My sunshine and my moon, you're all I wanna do.
นี่นะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของปากน้ำนะคะทุกคนที่เราตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตลาดปากน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศของปากน้ำกันเลย นี่นะคะทุกคนในโซนตลาดปากน้ำนะคะก็จะเป็นของกินตามข้างทางเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตลาดปากน้ำนะคะตลาดสดส่วนเราจะเดินไปดูของกิน โซนตลาดปากน้ำกันนะคะเพราะว่ามีของกินเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Feeling it, I'm feeling very many different types of
ร้านแรกนะคะที่เราบอกไว้ว่าต้นคลิปเราจะพามากินนะคะก็คือร้านโกโก้อาม่านะคะทุกคนวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะคนก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่เท่ากับเสาร์อาทิตย์เท่ากับวันเสาร์อาทิตย์นะคะคนก็แต่ก็มีคนต่อแถวหลายคนอยู่นะคะ
Baby, I got you, and baby, you got me. Tell me how you feeling, just keep it real and promise we'll find peace. Your smile, it got me, got me lost like your eyes. Baby, I just want you, want you to go in, want you to be my green tea in the morning, be my, my sugar honey. You're just so great. I wonder, girl, I wonder why you love me. It's so lovely, can't come.
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้โกโก้อาม่ามาแล้วนะคะแต่ว่าเราสั่งเป็นเผือกนะคะทางร้านนะคะก็จะมีให้เลือกระหว่างเผือกโกโก้แบบชา ชาไทยแบบชาเขียวมีเยอะมากค่ะ ทุกคนก็เลือกเอานะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาเป็นเผือกนะคะ เพราะว่าเราอยากกินเผือก ก่อนกินนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมคนคนคนให้มันเข้ากันนะคะทุกคน แต่ว่า texture ตรงเผือกนะคะ ก็จะหนืดๆอย่างนี้นะคะ คือมันแซ่บมันฟินเวอร์คนๆก่อนแล้วก็ดูด หวาน หวานมาก คนที่ชอบกินหวานต้องมาลอง คนที่ชอบกินหวานต้องถูกใจสิ่งนี้ หวาน มากแต่อร่อย
Yeah, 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 yeah. La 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 la.
ร้านต่อไปนะคะ ก็เป็นร้านของแซ่บๆบ้างค่ะทุกคนเป็นร้านหม่าล่านะคะ ตั้งอยู่จากโคโค่มาม่ามาแล้วก็ก็จะเจอร้านหม่าล่ากิ้งออฟนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายหน้าร้านให้ดูค่ะ หน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้รอนะคะ ทุกคนข้างๆก็จะมีหลากหลายร้านให้เลือกเลยค่ะ
I want you right next to me. I want you to be my, be my, my green tea in
นี่นะคะพ่อค้าก็จะยืนปิ้งกันตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีป้ายด้วยนะคะ นี่นะคะคือป้ายให้เราเลือกเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดเราก็เสียบไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ราคาก็จะมีบอกตามที่ เอ่อถาดวางนะคะ ราคาของหม่าล่านะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้หม่าล่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเนื้อนะคะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ ลูกชิ้น ชีสโอ้มีแล้ว แล้วก็
ไม่รู้
แหนมมั้ง เหมือนแหนม แล้วก็เห็ดนะคะทุกคน แล้วก็มีอกไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม เห็ดเห็ดเห็ด อืม น้ำซอสเขานะคะ ค่อนข้างมีความหวานพริกเขาก็ เผ็ดใช้ได้เลยนะคะ สั่งเผ็ดกลาง แต่ก็เผ็ดพอดีนะคะทุกคน จัดว่าอร่อยค่ะ ร้านนี้ให้ แปดเต็มสิบเลย ร้านนี้ค่อนข้างให้พริกหม่าล่าเยอะมากทุกคน ก็จัดว่าชาลิ้นที่สุด สุดยอด ร้านต่อไปนะคะ เพจจากหม่าล่านะคะ มาต่อร้านนี้ได้นะคะ ทุกคน เป็นร้านผลไม้ปั่นนะคะ ก็ถ้าจะมาร้านนี้นะคะ แนะนำเมนูเสาวรสปั่นบวกใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะ ทุกคนมันจะนัวมาก แซ่บหลาย เผ็ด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 มากเลยเนี่ย เราเผ็ดแล้วแต่ว่ายังมีคนที่เผ็ดกว่าเรานะคะ ทุกคน นั่นก็คือ โอ้โห my god มึงไปวิ่งออกกำลังกายมาจากไหน ได้มาแล้วทุกคนนี่ต้องสั่งใส่โยเกิร์ตเท่านั้นเสาวรสฟันร้านนี้คือ มันมีความเปรี้ยวอะ นัวโยเกิร์ตมันแบบ มันแบบมันแบบมันดีมันดีมาก สี่สิบห้าบาท ไม่ใส่โยเกิร์ตสี่สิบแต่ว่าใส่ดีกว่านะคะทุกคน ร้านชื่อว่าโมดคอปนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านกาแฟที่มีมาม่าขายนะคะ แต่มาม่าดังกว่ากาแฟอีกค่ะทุกคน เพราะว่าละมาม่าร้านนี้นะคะ เป็นมาม่าหม้อไฟต้มยำนะคะ มีราคาที่ถูกและ คุ้มมาก คนเต็มร้านตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านเขานะคะทุกคน แล้วก็ จะมีบรรยากาศ นั่งชิลอยู่รอบๆข้างนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาถึงแล้วนะทุกคน เราเผลอใส่หม้อไปก่อนเพราะว่าลืมตัวนิดหน่อย สิ่งที่เราสั่งมาคือ หมูสับเพิ่มชีสเพิ่ม มาม่าเพิ่มอะไรในนี้ <laughs> อยู่ในนี้ค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ บรรยากาศร้านก็คือดีมาก สุดๆ
Girl, you don't know, nah, what you do to me.
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มา โอเคกัน เสียงดังมาก รสชาติพอดีค่ะ กลมกล่อมอร่อย แล้วขอตัวไปกินก่อนนะคะ จบแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิวตลาดปากน้ำของเรานะคะสำหรับใครที่อยากมานะคะ สามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ ว่าตลาดปากน้ำสมุทรปราการมันก็ขึ้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อร่อยมากอิ่มมาก ราคาไม่แพงมากนะคะ สำหรับใครที่อยากมาลองนะคะ มีหลายหลากหลายร้านให้เลือกเลยค่ะ แต่ว่าร้านที่เรา มาชิมนะคะ confirm ว่า อร่อยมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านกัน
I'll give you my name if you're down, if you're down.
I can't describe the feeling.